สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายชุดมีดทำครัวนะครับ มีดแล่นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานตีร้อนจากเหล็กซับเก้านะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน อบคืนไฟ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นใบ6 นิ้วนะครับ ด้ามอยู่ที่5 นิ้วนะครับ ใบกว้าง2 นิ้วนะครับ ด้ามจะเป็นไม้พยุงดำตัดทองนะครับ สันจะอยู่ที่5 มิลนะครับ เล่มที่2นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ใบ6 นิ้ว ด้าม5 นิ้วนะครับ สัน4 มิล สัน5 มิลนะครับ ใบกว้าง2 นิ้วนะครับ เล่มที่3นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ใบ6 นิ้ว สัน5 มิลนะครับ ใบกว้าง2 นิ้วนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงดำนะครับ เล่มที่4นะครับ ชุดนี้จะเปิดขายที่750 บาทรวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนแอดไลน์ได้เลยนะครับ มีอยู่4เล่มนะครับชุดนี้ สนใจปิดเล่มไหนแอดไลน์ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บปลายทางเพิ่ม100 บาทนะครับ สนใจทำฝัก ซองพลาสติกนะครับ ซองคายเด็กนะครับ ชุดนี้พร้อมซองคายเด็กเล่มละ 1,000 นะครับ ราคามีดเปล่า750รวมส่งนะครับ สนใจเล่มไหนแอดไลน์ได้เลยนะครับ